สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวทิดสิไปเมืองนองพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานบ่าวทิดเด้อ บ่าวทิดสิไปถ่ายภาพบรรยากาศงามๆ ให้พี่น้องเบิ่งอยู่เมืองนองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ตอนเช้ากำลังเกียมเครื่องเกียมของ กำลังถ้าทีมงานเนาะพี่น้อง เพิ่นยังกินข้าวอยู่ทางหลังอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ประมาณ 8 โมงพี่น้อง 8 โมงครึ่ง แดดกำลังขึ้น แดดแฮงๆ พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ติดตามบ่าวทิดเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิไปพี่น้อง เอ้า จั่งใดก็ขอบใจไว้ล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เนาะพี่น้อง เนาะ สบายดีเนาะพี่น้อง เฮาสิเห็นบรรยากาศธรรมชาติ เสียงนก เสียงหนู เสียงน้ำพี่น้อง ไหลทวดๆ อยู่ลุ่มพี่น้อง โอ้ คักอีหลีอันนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวทิดแหละมักแฮงธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องเฮาได้เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ อยากให้บ่าวทิดเฮ็ดคลิปแบบใดเนาะพี่น้อง คือตอนนี้เสียงนกเสียงหนูหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็คือสิได้ยินนำกันเสียงหนูเนาะพี่น้อง เสียงนก เสียงนกฮ้อง แต่ว่าบ่าวทิดมาอยู่ยืนอยู่ในนี่หั่น ได้ยินเสียงน้ำอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ย เสียงน้ำไหลพี่น้องอยู่ลุ่ม อยู่นี่คักเลยพี่น้อง คันว่ามาเที่ยวนี่ โอ้ ขอแบบไปอยู่แถวจอมภู จอมภูตัวนั้นพี่น้อง เสียงจักจั่น เสียงจักจั่นฮ้อง สังเกตเห็นว่าเขาเจ้าสิปลูกข้าวพี่น้อง นี่เนาะ เขาเจ้าสิถางป่า ถางป่าแล้วก็สักข้าวใส่ สักข้าวไฮ่ใส่เนาะพี่น้อง แล้วก็บางไฮ่ก็แบบมันสิออกเหลืองๆ แล้ว เขาเจ้าคือสิเกี่ยวนำแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย ตามอันนั้น บ่าวทิดที่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนมาก่อนนี่ หนูนี่น่าจะหลายแบบนี้ หนูมากินข้าวพี่น้อง กินข้าวกินมัน เห็นบ่ เขาเจ้าปลูกมันกับกินอันน่ะ กับปลูกข้าวเนาะพี่น้อง ข้าวกินมัน ปลูกกล้วย เขาเจ้าปลูก เห็นบ่ แต่ว่าภูโตอันเทิงๆ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่คิดว่าถ้าเฮาขึ้นไปหลิ้นเนาะ ขึ้นไปนั่งกินกาแฟฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง ตอนเช้า เอาบรรยากาศตอนเช้า ฟังเสียงนกเสียงหนูเนาะพี่น้อง ถ่ายรูปบรรยากาศ ถ่ายวิดีโอตอนเช้า คือว่า โอ้ คือบ่าวทิดนี่มักเลยพี่น้อง คือว่าแบบมันสงบเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่แบบนี้ เฮาเคยได้ยินแต่เสียงรถเสียงรบกวนเนาะ อยู่ในเมืองเนาะพี่น้อง แต่เฮาได้ออกมาเขตนอก ฟังเสียงนกเสียงหนูคือแบบนี้เนาะพี่น้อง เนาะ ได้ยินเสียงหนู เสียงกระฮอกกระแต โอ้ย คักพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้อันนะ ได้ เอิ้นว่าได เอิ้นว่าได้ฮับบรรยากาศเต็มๆ เนาะพี่น้อง คือแบบซี้นะ ธรรมชาติล้วนๆ เนาะพี่น้องเนาะ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย คือบ่อนบ่าวทิดอยู่นี่ก็ยืนอยู่บนจุดสูงเติบเลยพี่น้อง อยู่อยากว่าอยู่ในจอมภูเลยเนาะพี่น้องเนาะ เด้ พี่น้อง เห็นบ่ บ่าวทิดอยู่นี่ก็ในจอมภูเลยแหละพี่น้อง เห็นบ่ เสียงจักจั่นฮ้อง คักอีหลีแบบนี้ อยากลงไปก้านเด้ อยู่ลุ่มนี่มีกะปูบ่เนาะพี่น้อง มื้อหน้าสิถามชาวบ้านเขาเจ้าเบิ่งแถวนี้ ให้เขาเจ้าพาไปอันน่ะ ก้านกะปกกะปูแถวห้วย ได้ยินเสียงน้ำห้วยไหล เสียงน้ำโตน น้ำไหล น้ำห้วย น้ำห้วยมันโตน ห้วยไหลเนาะ เขาเจ้าตัดไม้เด้ ได้ยินเสียงไม้ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทิดสิถ่ายรูปไว้เด้อพี่น้องเด้อ เอ้า บ่าวทิดสิขอโจะคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าพามาเบิ่งภาพบรรยากาศตอนเช้าเนาะ ประมาณ 8-9 โมงเนาะพี่น้อง มาเบิ่งภาพภูผาป่าไม้ เสียงนกเสียงหนูเนาะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งเต็มๆ เลย พามาฮับชมเต็มๆ เลยพี่น้อง นี่ ได้ยินแล้วเสียงกระฮอกกระแตพี่น้อง คักๆๆ เอา โอเค เดี๋ยวบ่าวทิดสิจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง ในการเฮ็ดคลิปของบ่าวทิด ขอให้คอมเมนต์นำเด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบใจพี่น้อง กดแชร์ให้บ่าวทิดแหน่ เพื่ออยาก บ่าวทิดกะช่องยังบ่ทันผ่านเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้มีผู้ติดตามผ่านการสร้างรายได้ของยูทูบไวๆ เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากฝังนำพ่อแม่พี่น้องนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจบ่าวทิดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบใจ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะพี่น้อง ภาพทางข้างบ่าวทิดก็คือบ่าวทิดถ่ายให้เบิ่งกี้นี่เนาะ มันสิเป็นภู ท้องฟ้าเปิดภูออกมางามๆ พี่น้องเบิ่ง ป๊าด อยากไปนั่งอยู่นั่นเด้ ไปนั่งอยู่นั่น ชมวิว ชมบรรยากาศ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นั่นเนาะพี่น้อง ไปหาอยู่หากินเนาะ ไปกางเต็นท์นอนเนาะ โอ้ คือสิคักเนาะพี่น้อง เบิ่ง บ่าวทิดสิย่างลงไปเบิ่งนะ ต้นมันเขาเจ้า ตูบเขาเจ้าก็ โอ้ เป็นตาไปนอนนั่งเล่น <laughs> คักอีหลี แบบว่าเฮาเห็นบรรยากาศภูเนาะพี่น้อง เห็นมันเสียงนก เห็นบ่ ได้ยินบ่พี่น้อง ได้ยินบ่เสียงนก เสียงนกฮ้อง มีเสียงนก เห็นบ่พี่น้อง ฟังนำกัน นี่ล่ะ เฮามานั่งเล่นอยู่เถียงไฮ่เถียงนาแบบนี้ แล้วก็ฟังเสียงนกฮ้องพี่น้อง แล้วก็ฮับบรรยากาศเย็นๆ นะ อยู่เถียงไฮ่เถียงนา อยู่สวนมันเนาะพี่น้อง ได้เห็นภูผาป่าไม้ หาเก็บเห็ดเนาะพี่น้อง หาเก็บเห็ด ไปหาก้านกะปูเนาะ หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง หาใส่เบ็ดเนาะ แล้วก็ก้านตั๊กแตนเนาะพี่น้อง ตั๊กแตนก็บักหลายๆ ในแถวทาง อันนี้ก็กำลังสิเมือ ก็เลยมาเห็นภูงามๆ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศงามๆ ให้อีกเนาะพี่น้อง เอ้า บ่าวทิดสิกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ พอดีบ่าวทิดกลับแล้วกะสิแวะถ่ายบรรยากาศเส้นทางเมืออีกเนาะพี่น้องเนาะ พอดีบ่าวทิดสิต่อใส่คลิปโตบ่าวทิดถ่ายตอนนี้เลยเนาะพี่น้อง เอ้า ขอขอบใจพี่น้อง